สานตะกร้อเขาก็เอาไว้ขัดกัน คนเรากอดกันทุกวัน
เมื่อไหร่แม่แกจะมาวะ รอนานแล้วนะเว้ย
เดี๋ยวก็คงมาแล้วน่ะ
โลกใบเงาเงาของคนโสดท่ามกลางลมหนาวในคราวโศก
แกนี่ใจร้อนไปได้ นั่งก่อน เฮ้ย
มีใครบ้างไหมมองเห็นใจใสสด
อะไร เดี๋ยวฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ ข้าศึกมาแล้วอะเออแต่ยังไงอะแกต้องรอดูรถแม่ใช่ไหมนะ
ความสุข
รถแม่ฉันอะมีสติกเกอร์ร้านหม่ำแม่สมจิตติดอยู่
ยามเดียวโดด
ไม่ไหวแล้ว
เออ
มีแค่โทรศัพท์ไว้ดาวน์โหลดเพลงอุ่นไอรักมาอิงหัวใจคนโสด
เฮ้ย แม่ แม่คะหนูอยู่นี่ค่ะ อยู่นี่ค่ะ นายเป็นใครอ่ะ
แล้วเธอเป็นใคร
นายมายุ่งกับรถคันนี้ทำไมอ่ะ
อ๋อ ก็ นี่มัน
มิจฉาชีพ
ฮะ
หรือว่านายเป็นมิจฉาชีพ
เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรอะไร ถ่ายทำไมเนี่ย
นายเป็นมิจฉาชีพอะไรถึงกลัว
เอาลงเดี๋ยวนี้
ไม่
หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยมิจฉาชีพขู่ค่ะ
บอกให้หยุดถ่ายไง
เฮ้ย ฉันไม่หยุดเฮ้ยฉันไม่หยุดหยุด
หยุดเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ช่วยด้วยค่ะมิจฉาชีพอยู่ตรงนี้ค่ะทุกคนคะมิจฉาชีพค่ะช่วยด้วยค่ะใครก็ได้ช่วยด้วยค่ะ
หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลย
ไม่ฉันไม่หยุด
จะถ่ายใช่ไหม
เออ
ไม่
เฮ้ย เฮ้ย หายเฮ้ยไม่
เอามาดิ
ไม่ไม่
บอกให้หยุดถ่ายไง
ฉันไม่หยุดไง
ไม่หยุดเหรอฮะ
อืม
เอามาดิ
อะ
ไอ้ เอา บอกให้หยุดถ่ายไง
ฉันไม่หยุด
เฮ้ย
ไม่ปล่อยใช่ไหม
ไม่ปล่อย
ได้
โอ้ยโอ้ย โอ้ เลิกถ่ายเดี๋ยวนี้เลย
ฉันไม่เลิก
สิเลิกวะ
ไม่
พวกเลิกกันวะ เอา
เอ้า
อาจารย์
ไอ้สายฟ้า
กูจ้ากันหมดเนี่ย
แม่นจ้ามูจันเอง
โอ้ย
ฉันแกรู้จักนายนี่ด้วยเหรอ
รู้จักสิพี่สายฟ้าเป็นคนของร้านมัม ทำไมแกไม่ถามดีๆก่อนฮะ
แมน เขาถามอ้ายแล้วล่ะ ถามชัดเจนเลยแต่เขาบ่เป็นคนฟัง พยายามอธิบายแล้วก็บ่ฟัง จักเบาเอียงของเขาก็บ่ฮู้
อ้ายแล้วแม่เห็นหยังอยู่อ้ายขึ้นได้มาหับหนูแทน
เราเตรียมร้านเตรียมหยังขายมัมนั่นละ มักลากมาอยู่ซอยกันนั่นละ
จ้าจังใดหนูก็ขอบคุณอ้ายหลายเด้อแล้วก็ ขอโทษแทนตุนมานำมันบ่เคยมานี่มันก็เลยยานนันยานี่ไปเบิดเลยอายอย่าหัวซ้ำเลยเนาะ
อืม
ขอโทษเด้ออายเด้อ
มันหยังดอก เข้าหนาหูจักระวังนะ
จ้า
ไปขึ้นรถ อืม เห็นเราแสบเลย หนามุนบันหมาหย่ำเลย มักควรคนอื่นเหรอวะ โอ้โหจักกันก็มาทำลายกัน อาการแบบนี้นี่ว่ามันค้นเลย
นี่นายว่าฉันเป็นหมาเหรอ
เฮ้ย ฟังออกเหรอ
เพื่อนฉันเป็นคนอีสานทำไมฉันจะฟังไม่ออกฮะ
อืมมีเพื่อนเป็นคนอีสาน แล้วคนที่มีเพื่อนเป็นคนอีสานนี่ชื่ออะไรเหรอ
ตุน
ตุน คนอย่างชื่อตุนวะ
ฉันชื่อตุน
ตุน ได้ยินแล้วชื่อตุน มากินหักไม่เป็นอาหารมันบอ
ไอ้แจนฝากบอกพี่ชายแกด้วยนะว่าฉันชื่อตุลยา
สายฟ้ามันคือตุลยาที่แปลว่าราศีตุลอาย
อืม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 ก็สั่นไอ้ายฝากถามนะ ว่าคนที่ซื้อคือจังราศีตุลเนี่ย มาเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
ตุล พี่สายฟ้าฝากถามว่าแกมทำอะไรที่นี่
แจนฝากบอกพี่ชายแกด้วยนะว่าฉันมาทำธุระ
มันมาเหตุธุระอาย
อ๋อบอกอืมมาเฮ็ดธุระ ก็สั่นไอ้ายฝากถามนะ แม่ธุระอีหยัง
แกมาทำธุระอะไรตุล
แจนแถวนี้มีเผือกขายปะ
แกชอบกินเผือกเหรอ
จะซื้อมาให้พี่ชายแกท่าทางน่าจะชอบกินเผือก
ไอ้สายฟ้า
ได้ยินแล้ว
เออ
ถือว่าฉันเผือกเหรอ
ทำไมที่นายยังว่าฉันเป็นหมาเลย
ก็ชอบข่วนชาวบ้านเขาอะ
ทำไมอะ
เอ๊ะอะไรเนี่ยฮะ
อะไรของนายฮะ
นี่ขับรถอยู่เดี๋ยวมันชน
ได้
โอ้ย โอ้
โอ้ย
โอ้ย
เศร้าเลยทั้งสองคนน่ะล่ะ เฮ้ย ไอ้ก็ตั้งใจขับรถไปอยุรถสิตามเอา
เป็นบ้าเหรอฮะ
แกก็ไปเฉียงพี่สายฟ้าได้แล้วหยุด
กับพี่แกบ้า
หยุด
แจน ฝากให้พี่ชายแกด้วย เลือดกำเดาไหลอ่ะแล้วก็ฝากขอโทษเขาด้วยนะ
ไอ
หยัง
เลือดกำเดาไอไหล
หืม
เลือด
นี่ <laughs> โอ้ ไหลอีกแล้ว นิ่งเลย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  โอ้ยแจน จับพวงมาลัยซอยอ้ายนะอาจจะเป็นลม
เดี๋ยวพวงมาลัยตักกะจัว
โอ้ย เห็นเลือดบ่ได้เลยโอ้ย